อยู่ข้างก็ให้อยู่ข้างไปกระจกชิมิ
ที่มี แพทจะถ่ายวิดีโอตลอดทั้งคลิป ป้าแม่ต้อง ฝึกเป็นพิธีกรรายการสองคน วันนี้เราจะไปไหนกันคะ
ไป เกาลูน
ไปไหนนะ
เกาลูน
เกาลูนประเทศ
ฮ่องกง
ฮ่องกงป้าโมงนี้กล้องอยู่นี่
สวัสดีครับ
ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงสิบสามนาทีนะคะ เรารอแม่
ชิงช่อง
เราไปสายการบินคาเท่แปซิฟิกนะคะ มาแล้วคุณติ๋ว วิดีโอนะ รอบนี้ป้าแม่ต้องเป็นพิธีกรกันสองคนนะ
วิดีโอเหรอ ทำไมอ่ะ
ให้เป็นตากล้องให้เฉยๆ
สองหนึ่งสามนะคะ
อ๋อ แม่อยากนั่งไหนที่กัปตัน
นู่นที่เครื่องบินขับนักบินขับ
อ่ะแม่แนะนำหน่อย
แนะนำทริปนี้เหรอ
ใช่สวัสสวัสดีทุกคนหน่อย
สวัสดี
สวัสดี
วันนี้เที่ยวเที่ยวทริปนี้ลูกลูกพาไปเที่ยวอีกแล้วดีใจจัง
ดีใจจัง
เที่ยวหน้าขอไปไกลกว่านี้นะ
ปีหน้าไปอเมริกาแล้วกัน
เวียดนามไปก่อนนี้ไปเวียดนาม
ไกลมาก ทริปที่เราไปทริปนี้เป็นทริปไหว้พระนะคะ แม่จะไป
สา
ขอพร ที่วัดที่ฮ่องกงนะ เพราะว่าศักดิ์สิทธิ์มาก เพราะเนื่องจากรอบที่แล้วนะแม่ไปขอพรไว้ใช่ไหม
ใช่แล้ว
ให้น้องแพรสอบติดนักบินนะคะ แล้วน้องแพรก็สอบติดนักบิน เย้ รอบนี้เราก็เลย
แม่ขอพรที่กรุงเทพนะจะไปแก้
อ้าวเหรอ จริงเหรอ
แก้ที่ฮ่องกง
ไม่เป็นไรเราถือว่าเราไปทำบุญเหมือนกันนะ ให้แม่พูดปิดช่วง เดี๋ยวเราจะต้อง take off
ปิดช่วงอะไรอ่ะตอนนี้
เดี๋ยวเราจะต้อง
ได้เวลานอนแล้วนะบ๊ายบาย
ถึงแล้ว
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
นินจาเต่า นินจาแม่ นินจาลูก อันนี้สวยแล้วแต่งหน้ามาในเครื่องบิน
ตอนที่ตอนที่ขึ้นเครื่องไม่ใส่หน้ากากพอออกจากห้องน้ำใส่หน้ากากเรียบร้อยแล้ว
บัตร บี ที เอส อะเดี๋ยวต้องใช้
พี เอส พี เอส ผู้ผู้ผู้สูงอายุเหรอ ต้องบอกผู้สูงอายุด้วยเหรอ
มากับแม่เป็นผู้สูงอายุที่นี่นะ
เออใช่
ที่นี่เขาหกสิบห้าอัพได้ราคาพิเศษใช่ป่ะ
ฮะ
เมื่อกี้ทำไมโดนถามนานจัง
อ้าว เขาถามว่าอยู่เขาเขาถามว่าจะอยู่ไหนเรียกว่าอยู่อยู่อยู่บ้านคุณ
อยู่ไหนนะ
บอกอยู่บ้านคุณเลยเลยก็คุยกัน
อยู่บ้านคุณเนี่ย
อยู่บ้านคุณ
นานหน่อย
ใช่เขาเลี้ยง
อ่าเขาเลยบอกว่าอืม เดี๋ยวก็ขอคิดดูก่อน
เลยรีบไปออกมาเลย
ก็บอกเขารีบไปรีบไปไปไปเลยไปเลยไปเลย อ่ะแม่คะเลือกเลยชอบไปไหน กดเออ โอเค yes เลย อ่า
กู
อืม
กดเลย
หยิบบัตร อ่าซื้อให้เมียอีกหนึ่งใบ กด yes ไป
เด็ก
ของแพทอันนี้ <laughs> เรียบร้อยไหนโชว์ซิ วิธีการซื้อยากไหมคะ ยาก
นะไม่ยากหรอก
แต่งง ต่อไปเราจะไปรับ Pocket Wi-Fi ที่สั่งซื้อไว้กับทาง เค เค Day นะคะ
พุดพุด
Octopus ของผู้ใหญ่ก็ สองร้อยดอลลาร์ ใช้ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ อีก ห้าสิบ จะได้คืนหลังจากที่เราคืนบัตรนะคะ เราไปรับ Pocket Wi-Fi กัน ตรงนี้นะคะ คือจุดที่เรารับ Pocket Wi-Fi ที่สั่งซื้อมาจาก เค เค Day นะคะ ก็คือตรงช่อง เอ ศูนย์ ห้า นะคะ ออกมาจากที่รับกระเป๋านะ ถ้าเกิดออกมาฝั่งซ้ายก็คือ ตรงมาก็จะเจอเลย Thank you. เดี๋ยวเราจะนั่งรถบัสนะคะ เป็นบัสสองชั้นเข้าเมืองกัน มาผิดทางจ้า เห็นคนอื่นเดินมาเดินตามไม่น่าเลยกู บัสตรงนู้นจริงๆด้วย การเดินทางเข้าเมืองก็สามารถทำได้หลายแบบนะคะ มีทั้งใช้ Airport
แบบแบบผิดทางกับถูกทาง
Express ค่ะ ไม่ใช่
แบบผิดทางกับแบบถูกทาง
เมื่อกี้เลี้ยวผิดก็ใครๆเขาเลี้ยวแล้วก็เลี้ยวตามสรุปอ้าว
เมื่อกี้เราไปผิดทาง
คือเมื่อกี้พอออกมาจาก อ่าสนามบินแล้วอ่ะ มันมีทางแยกให้เลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาไอ้เราก็เห็นคนอื่นเขาเดินไปทางซ้ายกัน แล้วก็เดินตามมาที่ไม่มองป้ายสรุปเอ้า ผิดทาง ออกมาแล้วให้เลี้ยวขวานะคะ เพื่อที่จะเดินทางโดยใช้รถบัสนะ เราก็จะ นั่งเข้าเกาลูนกัน สำหรับใครที่พาคุณพ่อคุณแม่มานะคะ แล้วคุณพ่อคุณแม่อายุเกิน หกสิบห้า ปีนะคะ สามารถใช้บัตร สำหรับผู้สูงอายุได้บัตรสีเขียวนะแม่ไหนแม่โชว์สิ
บัตรตรวจปลาหมึก
บัตรตัวปลาหมึกนะคะบัตรปลาหมึกของแม่นะ อย่างนั่งบัสอะแม่ใช้เงินแค่ สิบเก้า ดอลลาร์ ฮ่องกง แต่ถ้าเกิดเป็นผู้ใหญ่ปกติจะใช้ สามสิบเก้า ดอลลาร์ฮ่องกงนะคะ ซึ่งเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ดี เพราะว่าถ้าเกิดเรานั่ง Airport Express เข้าเมืองอะ มันจะอยู่ที่คนละประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาทต่อคนต่อเที่ยวนะ ไปกลับก็พันหนึ่งตีเป็นพันหนึ่ง แต่อันนี้ก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะ คูณสี่เข้าไป นี่คือโรงแรมที่เราอยู่นะคะ ชื่อโรงแรม Royal Plaza นะคะ อยู่ย่านมงก๊กนะคะ อยู่ใกล้กับ สถานี Prince Edward หรือว่าสถานีมงก๊ก East นะคะ เป็นโรงแรม สี่ดาวครึ่งนะ มันมันเขียนเอาไว้อย่างเงี้ยว่าสี่ดาวครึ่ง ก่อนที่เราจะเช็คอินแล้วก็จะเขาจะมี bellboy มารับกระเป๋าให้ แล้วพอเราเช็คอินแล้วเขาก็จะนำกระเป๋า direct ไปที่ห้องได้เลย ถ้าเกิดจะมาล่วงหน้าก็สามารถแจ้งเขาได้ว่าจะขอ early check in เขาก็ถ้าเกิดเขาจัดห้องทันเขาก็จะจัดห้องให้เลยนะคะ ขึ้นห้อง ตอนนี้เราเช็คอินเรียบร้อยแล้วค่ะ
ไปทางไหน
ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงครึ่งแต่ว่าห้องเราได้แล้ว เพราะว่าเราแจ้งมาล่วงหน้าว่าเราจะขอเข้ามาก่อน ไป ลิฟต์อยู่นี้ค่ะ Yes yes ใช่ค่ะเสียบเลย โอเค ห้องน้ำมีอ่างด้วย โอ เค เป็นเตียง queen size สองเตียง ถ้าเกิดเป็นเตียง queen size มันก็จะไม่มีเก้าอี้ตรงนี้ให้ มันเป็นห้องแบบสี่คนค่ะ ห้องนี้ แล้วเหรอยัง นี่ มีอ่างให้ด้วยอาหารไทยนี่หว่าข้าวผัดสับปะรด <laughs> ตอนนี้เราอยู่ที่ food court ของห้างที่อยู่ใกล้ๆกับโรงแรมรอยัล พลาซ่านะคะ food court ดูดีเลยอะ่ะ คนเยอะมากไม่ใช่อะไรเรื่องของเรื่อง เราไปดูกันว่าเราจะกินอะไรกันได้บ้าง หมูกรอบไม่มี หมูแดง อร่อยไหม อร่อย อร่อย ให้ดูหมูกรอบ กรอบเวอร์เวอร์ สี่สอง ห้าสิบสอง กิน dumpling นะคะเกี๊ยวนึ่งของแม่ อร่อยอ่ะ อืม มันคือเสี่ยวหลงเปาเนาะ มันรสชาติเหมือนเสี่ยวหลงเปาเลย อร่อย อืม อร่อย อีอีซาหมูแดง อืม อร่อยอ่ะ เดี๋ยวเราลองมากินห่านกันดู คือห่านย่าง หวานหวานมันมันอร่อยดี เนี่ย หมูกรอบคือหวานแบบไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มก็อร่อยอ่ะ แล้วก็หนังกรอบมาก มันเป็นหมูกรอบที่ไม่เคยกินแบบที่ไทย หรือเป็นคนที่ปกติแทบก็ไม่ค่อยกินหมูกรอบเท่าไหร่นะ แต่อันนี้โอเคมาก อืมโคตรกรอบเลย เดี๋ยวเราจะใช้บริการ Shuttle Bus Service ของโรงแรมนะคะ เพื่อไปที่ เอ็ม พี อาร์ Prince Edward นะคะ แล้วก็เราจะไป Repulse Bay นะคะ ไปไหว้เจ้าแม่กวนอิมที่ริม อ่าว Repulse Bay กันนะ ตอนนี้เป็นเวลา บ่ายสองห้าสิบนาที อีกสิบนาทีนะคะ เขาก็จะเรียกเราให้ขึ้นรถบัส ตอนนี้เราอยู่ที่ Causeway Bay เนาะดันมาในช่วงที่เขาปิดถนนพอดีนะ ปิดถนนซ่อมแซมซ่อมนู่นซ่อมนี่ซ่อมนี่ จากที่ว่ามาแล้วเดินทางง่ายๆ สุดป้ายรถเมล์ก็ย้ายไป คุยก็ไม่รู้เรื่อง แต่ว่าสุดท้ายก็คลำทางจนสามารถขึ้นรถสาย สี่สิบ เพื่อนั่งไปที่เจ้าแม่กวนอิมได้แล้วนะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ทำไมจะต้องเหนื่อยขนาดนี้ด้วย เราอยู่บนรถสาย สี่สิบ นะคะ เป็นรถ เหมือนเป็นรถบัสอะที่มันจะวิ่งไปถึงที่ นี่ที่เจ้าแม่กวนอิมก็คือเราจะ drop ลงแล้วก็เดินไปอีกนิดนึง นั่นเอง เราต้องการไป Repulse Bay แต่พามาที่นี่
เมื่อกี้ที่เรานั่งผ่านก็มีเขียนว่า Repulse Repulse Bay ทั้งนั้นเลยนะ
ใช่ แพทจะให้มันดูว่าเราจะไปที่นี่ แต่แม่งพามาอีกทางนึง แล้วมันก็เถียงเรา ซึ่งพอมาที่นี่แล้วมันไม่ใช่ มันเป็นเหมือน temple ที่แบบ ไม่ใช่ที่เราจะมา
เป็นเป็นเป็นศาลเจ้า
และเราก็มา
ไม่ใช่วัด
ใช่ เสียไปหนึ่งร้อยดอลลาร์ฮ่องกงงงๆแบบงงๆ แล้วก็เสียเวลาไปสองชั่วโมง เอ็ม ที อาร์ ดีจริงโอเค แต่ว่ารถเมล์รถบัสนี่แย่มากเลยครับ แบบ ขับวูบวับวูบวับ เมื่อกี้จะจอดจะขอลงไม่ให้ลงด้วย ไม่ขับเลย นี่คือเรากำลังจะกลับโรงแรมกัน เอ๊มาเจอ เจอ ซิโกนะคะ เจอญาติ เป็นครอบครัวเป็นพี่สาวของปาปานะคะ ที่อยู่ที่ฮ่องกงนะคะ คุยกันสารทุกข์สุขดิบนะคะ ตัดภาพไปที่ร้านอาหารกันดีกว่า จะไปกินอะไรกันไปดูกันเลย อิ่มแล้วค่ะ มื้อนี้ ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย เหรียญบวกบวกนิดนึงนะคะ เป็นเป็นอาหารเซตของ ยูเนียนเพย์
เท่ากับกี่พันเนี่ย
แม่คูณสี่เท่าไหร่อ่ะหกพันเจ็ดพันประมาณนั้นนะคะ
อาหารก็สดนะ
อ๋ออาหารดีมากเลย lobster โอ้ lobster peak มาก อิ่ม เฮาชื่อ
好吃啊，อร่อย啊。
อร่อย อร่อยมาก
好吃好吃。
好吃好吃
ไปส่งโกแล้วเรา
ได้ค่ะ กินอิ่มแล้วสำหรับดินเนอร์ของเราวันนี้นะคะ เรากำลังจะไปเดินเล่นกันต่อแถวนาธานโรดนะ ซึ่งมันก็ไม่รู้ที่ไหนแหละ แต่ว่าแพทกับแม่อยากแบบว่า ไปเดินเล่นกันหาเรื่องช้อปปิ้งกัน ตอนแรกแพทคิดว่าจะเจอคนไทยนะนั่นไม่เห็นเจอคนไทย
ไม่เจอคนไทยเลยนะ
ไม่เจอเลย เจอซิโกคนเดียว ตอนนี้เราอยู่ที่นาธานโรด อยู่กับจันชนา มันดูเงียบเหงาจัง คือตรงนี้มันคงไม่ใช่แบบว่าย่านช้อปปิ้งเหมือนจิมซาจุยเนาะ
บ้าน
อาจจะเป็นช้อปปิ้ง ช้อปปิ้งแบบบ้าน
แพงไหมแพง
ๆ ไหน ไปดู โหแม่ส้มลูกโคตรใหญ่เลย ลูกละแปดสิบอะ มีเมลอนด้วย สาลี่ โหแม่ดูองุ่นดิ โห